สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็สวัสดีวันนะครับงวดของในนะครับงวดแรกของในเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะอ่ะสำหรับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะท่านไหนที่นำสูตรนี้ไปจับนะครับนั่นแหละเลขออกห้าหนึ่งเนี่ย นะครับห้าหนึ่งตรงๆเนี่ยนะครับก็ออกนี่เหมือนกันในช่วงนี้ด้วยนะครับเนาะเออเนี่ยหกสี่นะนะครับเนาะ นี่นี่นี่อ่าผมเน้นให้บนด้วยนะครับเนาะ แต่มาล่างนะครับเสียดายเนาะถ้าจับไปสี่หนึ่งนี่เด้อนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะเน้นไปบนก็ก็ไปออกล่างนะครับแต่มันก็มีสี่หกอยู่เนาะนะครับนั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอในสูตรที่ว่าไหนที่มันออกห้าหนึ่งอีกเดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้กันอีกนะครับเนาะ หนึ่งสองเด่นล่างเนาะอืมแต่หนึ่งมาอยู่เนาะเสียดายมันไปบนนะสลับกันนะครับเนาะสองมันก็มีอยู่นะนะครับสอง สองแต่มันไปออกข้างหน้าเนาะอืมส่วนในที่มันออกเจ็ดเจ็ดเนี่ยนะครับ แต่เด่นเจ็ดแปดไม่มีเลยเนาะ อืมแต่ที่ผมเขียนให้เนี่ยมันจะมีเด่นเจ็ดกับหกนะ เสียดายจับไปหกหนึ่งนะมันมันมันก็ไปออกข้างหน้านี่แหละนะครับก็คือเลขมันออกเหมือนกันนะครับเนี่ยออกเจ็ดเจ็ดเหมือนกันนะครับก็นำมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับก็ได้เลขเด่นไปนะครับแล้วก็ในสูตรนี้อ่านะครับเท่าที่ติดตามมานี่สองงวดติดๆเลยนะนะครับที่ที่ตัดเข้า นะครับเป็นสูตรเดิมเลยนะครับนี่นะครั้งก่อนตัดเข้า อ่าหนึ่งหนึ่งห้าสิเออนะ แล้วก็ล่าสุดนี่ตัดเข้าในที่ในสี่หนึ่ง เนาะอืมเนี่ย ตามกันต่อนะเนาะเสียดายมันพลิกกลับหัวนะครับเพราะว่ามันออกอ่านะครับเป็นหกนะมันออกเป็นหกหนึ่งสี่ นะเสียดายมันกลับหัวนะครับไม่งั้นอาจจะนะครับฟุกถูกสามตัวนะครับอาจเป็นสูตรสามตัวนะครับสูตรนี้ก็มาได้ทั้งตัวตรงๆนะครับแล้วก็ในที่ตัวกลับด้วยนะฮะเนาะอ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับมาดูในสูตรนี้กันต่อเลยนะฮะสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับเนาะเอาขอให้เข้าอีกแล้วกันนะฮะก็นะครับ อ่า ในสูตรนี้ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ อืม อ่าโอเคนะครับเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในหกสอง หก สองสี่หก หนึ่งสี่ หก สองสี่หกหนึ่งสี่ หกสอง สี่หกหนึ่งสี่เลขสี่บนเลขสี่ล่างเลยนะครับใครนำไปรูดนี่ก็ก็เด้งกันเลยนะในในในงวดที่แล้วนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มาดูในที่ในหลักร้อยกันก่อนนะครับหาหลักร้อยอ่ะงวดที่แล้วนะครับก็เอาหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่หก เนาะแล้วก็หลักสิบเนี่ย คูณด้วยเลขคงที่ห้าหลักหน่วยคูณสองตัวนะครับห้ากับเก้า คูณห้า แล้วก็เก้านะครับ หกห้าเป็นสามสิบ นะครับหก อ่าสี่สี่หกนะฮะสี่หก สี่หกเป็นยี่สิบสี่นะ หนึ่งห้าได้ห้า นะครับสี่ห้าเป็นยี่สิบนะครับสี่คูณเก้าสี่เก้านี่ก็จะได้ในที่ในสามสิบหก จะบวกกันหกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์เหลือห้านะครับ ก็ในตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มนะสูตรบอกเพิ่มแต้มงวดที่แล้วบวกกันได้สามเพิ่มไปเป็นสี่รอบนี้ห้าเพิ่มไปก็จะเป็นหก ได้แล้วนะครับสลับในที่ในหลักร้อยนะครับส่วนในหลัก สิบนะฮะหลักสิบนำหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็หลักหน่วยเก้านะคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับหกสองนะหกสองเป็นนะครับหกสองเป็นสิบสองนะ สี่เก้าเนาะก็จะได้ในที่ในสามสิบหก นะครับสองบวกกันกับหกเป็นแปด อ่าเพิ่มแต้มเหมือนกันนะครับเนาะในตรงนี้เนี่ยหกกับแปดเป็นสี่เพิ่มแต้มเป็นห้า ล่าสุดนะก็ถ้าแปดเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเก้า ได้แล้วนะครับสลับในที่ในหลักสิบนะฮะหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็นำในที่ในหลักพันเนี่ยนะฮะคูณด้วยเลขคงที่ เจ็ดนะแล้วก็หลักหน่วยเก้าเนี่ยคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับเนาะอ่ะนะครับก็จะเป็นที่ในสี่ สี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปด นะครับสี่ เก้าเป็นสามสิบหกเนาะ แปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่นะครับก็สูตรบอกเพิ่มแต้มนะเหมือนกันเลยนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสี่จากสี่เป็นห้านะครับ ก็ในหลักร้อยก็เพิ่ม นะครับหลักสิบก็เพิ่มแต้มหลักหน่วยก็เพิ่มแต้มเลยนะครับในที่ในสูตรนะครับจับสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับอ่ะจับ สองตัวกันก่อนเนาะแปดสี่แปดห้า แปดสี่แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า หลักร้อยเป็นห้าเนาะ ก็จะเป็นที่ในห้าแปดสี่ห้าแปดห้า ห้าเก้าสี่นะฮะแล้วก็ห้าเก้าห้า แล้วก็หลักร้อยนะครับเป็นหกนะฮะก็จะเป็นที่ในหกแปดสี่ หกแปดห้า หกเก้าสี่นะครับแล้วก็หกเก้าห้า อ่ะนี่เลยนะครับก็จะเป็นนะครับสำหรับในงวดล่าสุดนะในสูตรนี้อย่าลืมนำไปตัดด้วยแล้วกันนะอย่าลืมนำไปตัดเนาะงวดแรกของ เดือนนะครับเนาะอืมนำไปตัดก็ห้า แปดหรือห้า สี่ นะครับห้า ห้าหรือหก สี่หรือหก แปด หก เก้า เก้า สี่หรือเก้า ห้า แปด ห้าเนี่ย นะครับอยู่ในนี้นะก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับเพราะว่านะเป็นแบบนี้ตั้งแต่ลงมานะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยงวดแรกเนี่ย เนี่ยงวดแรกนะฮะตัด หนึ่งห้า มาล่าง ตัดสี่หนึ่งมาบนอ่ะสลับบนล่างหรือเปล่าล่าสุดจะไปจะไปตัดตรงไหนนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย อืมมันก็มาตัดฝั่งนี้เลยนะถ้าตัดฝั่งนี้ ก็จะมีหก หก แปดหรือหก เก้าเนาะ อืมหรือเป็นแปด สี่ เก้า สี่นี่แหละ นะสี่ สี่คู่นะหก แปด หก เก้า แปด สี่ เก้า สี่เนี่ยนะครับเนาะอืมก็เราก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในที่ในนะครับของในหวยลาวนะในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะในงวดของในวันที่หนึ่งนะครับเนาะอืมก็เดี๋ยวรอในเปรียบเทียบนะฮะในคลิปถัดไปแล้วกันนะอ่ะตรงนี้ก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปพิจารณากันได้นะอย่าลืมนำไปตัดได้เลยนะครับเนาะอืมก็เดี๋ยวมาคลิปถัดไปเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะอืมเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับมันออกในที่ในหก หก สอง สี่ หก นะครับหนึ่ง สี่นะอืมเนี่ย ก็เดี๋ยวรอในสูตรที่มันออกสี่ หก ตรงๆแล้วก็หนึ่ง สี่ตรงๆแล้วกัน นะครับก็อาจจะมีนะฮะในที่ในบน บนล่างนะนะอืม เนาะเสียดายสามตัวนะฮะ ตรงนี้เนาะแต้มเดียวเองนะครับออกหก หนึ่ง สี่นะ นี้มาเปลี่ยนกันสองกับนี่เนาะแต้มเดียวเองนะครับเนาะอืมที่ผมเขียนให้ไปนะครับเนาะอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะจับไปหลายตัวนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ